มีบ้านนี้แล้วขอไปต่ออีกหนึ่งบ้านได้ไหม
ได้เลย
นะคะ คู่เมื่อกี้ค่ะแต่งงานมีลูกแล้วค่ะ แต่ว่าคู่นี้จ้ายังไม่แต่งงาน เพราะว่ากำลังดูฤกษ์งามยามดีกันอยู่นะคะสำหรับพี่ณเดชน์แล้วก็น้องญาญ่าค่ะ แต่แน่นอนว่าตอนนี้เมื่อมี plan จะแต่งงานกันแล้วใช่ไหมแม่ แต่ว่าเรื่องของเรือนหอก็สำคัญเหมือนกันค่ะ แล้วก็แว่วๆมาว่าอุ๊ยคู่นี้นี่เขาจะมีการซื้อพื้นที่ ซื้อที่แบบกรุงเทพนะคะ เพื่อเอาไว้สร้างเรือนหอนั่นเอง ส่วนจะอลังการมูลค่า100 ล้านจริงไหมอะไรยังไง เดี๋ยวต้องไปถามกันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นค่ะ ก่อนหน้านี้น้องญาญ่ากับคุณแม่นะคะ ไปต่างประเทศ งานนี้พี่ณเดชน์ค่ะ ก็เลยขอทำหน้าที่ของลูกเขยที่แสนดี หาเวลาไปอยู่เป็นเพื่อนกับคุณพ่อ นะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราต้องให้พี่ณเดชน์มาเล่าให้ฟังกันหน่อยค่ะ
ก็อย่างที่ทราบวันนี้ว่าญาญ่ากับคุณแม่ของเขาก็ไป ต่างประเทศนะ แล้วก็ผมก็ว่างพอดีด้วยอะไรเงี้ยครับก็มีโอกาสได้แบบไปร่วมกินข้าวกับคุณพ่อกับเพื่อนๆของเขาด้วย
จริงๆณเดชน์รู้สึกไงที่คนมองว่าทำหน้าที่ว่าที่ลูกเขย
ผมว่าก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับผมหรือว่าบางทีจะว่าเราก็แบ่งเวลาให้กับคุณพ่อของญาญ่าด้วยอะไรเงี้ยครับผมคือเราก็ไม่ได้มีโอกาสได้เจอเขาบ่อยๆเนาะเพราะเขาก็อยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย
อืม เออ
บางทีเขามานี่เขาก็ อยากจะมีแบบผมก็อยากจะมีสักวันหนึ่งที่แบบว่าไปทำกิจกรรมกับเขาอะไรเงี้ยครับก็ไม่เขินนะก็แบบก็ความจริงอ่ะผมก็แบบเต็มที่อะไรเงี้ยอย่างมากวันนั้นผมก็จองร้านอาหารให้ไปเลทซะด้วยรถติด ตามไปอีกทีนึงอะไรเงี้ยแต่เขาก็ happy กันครับเขาก็กินข้าวอะไรกันไปก่อนเลยครับ ชิวๆครับผู้ชายใจดีครับใจดีมากครับใจดีมากใจดีมากแต่ถ้ามีอะไรตรงๆเขาก็พูดเขาเป็นคนพูดตรงๆครับเขาบอกว่าขอฉลองวันเกิดอะไรเงี้ย
อืม คือโดบหนักเลย
โดบหนักโดบหนัก
อันนี้เราหรือพ่อคะ
คุณพ่อครับคุณพ่อ ทุกคนรู้อยู่แล้วครับผมก็ดีใจได้เจอ เพื่อนอีกท่านหนึ่งที่ผมไม่เคยเจอด้วยอะไรเงี้ยครับก็สนุกดีครับสนุกดีก็เขาก็แบบขอบคุณนะที่แบบว่าแบ่งเวลาไปแบบว่า แบบไปดูแลคุณพ่ออะไรเงี้ยจริงๆจะว่าก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเรามีเวลาเราก็แบ่งแบบว่าช่วยดูแลอะไรเงี้ยคุณพ่อด้วยอะไรเงี้ย
เออ
เราก็ happy ครับมันไม่ใช่แบบว่าการเรากระทำแบบที่เรามีความพยายามที่จะทำอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่จะทำให้อะไรเงี้ยเราก็ดีใจที่เขาก็รักเราเอ็นดูเราด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อยากทำอยู่แล้ว เรือนหอตกลงได้ที่หรือยังคะ
มีแล้วครับมีแล้วครับกำลังคุยเรื่องราคากันอยู่ครับก็เป็นคนที่แบบถ้าจะซื้ออะไรก็หาแบบหาไปเรื่อยอะไรเงี้ยเราคุยกับพวกเซลล์พวกอะไรเงี้ยเยอะอะไรตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็
ซื้อเก็บ อืม
เราเลือกที่เราทั้งคู่ชื่นชอบ
อืมตกลง
นะฮะเราก็คงคิดว่า น่าจะอยู่ในเมืองนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำงานอะเนาะใช่ไหมแต่ว่า
ชีวิตเราอยู่ที่นี่
น้องก็มีที่ต่างจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยผมก็มีด้วยอะไรเงี้ยที่เขายงเขาใหญ่อะไรเงี้ยเพื่ออนาคตน้ำท่วมกรุงเทพจะไปอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยก็ต้องไปอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยฮะก็เดี๋ยวรอดูแต่ว่าตอนนี้ก็คิดว่าเรือนหอก็น่าจะอยู่ในกรุงเทพแหละครับ
อืม เตรียมไว้กี่ร้อยล้านคะ
โอ้ไม่ถึงหรอกพี่ไม่ถึงเอาแบบพอแบบสมควรอะไรเงี้ยครับผมคือมันก็เป็นที่
สมน้ำสมเนื้อ
ที่เป็นหมู่บ้านใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นที่ดินแล้วเราก็เป็นคนที่อยากจะสร้างบ้านกันเองอยู่เราไม่ได้อยากไปซื้อหมู่บ้านจัดสรรที่แบบสร้างทุกอย่างมาให้แล้วอะไรเงี้ย
อ่า อืม
แล้วก็จะมีนี่ดีไซน์ในการทำบ้านของเราเราก็เลยไปซื้อหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านอาจจะมีความเก่านิดนึงแต่ก็ยังมีผู้คนอยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็คงจะไป ทุบ หลังเก่าทิ้งสร้างใหม่อะไรขึ้นโครงสร้างใหม่อะไรประมาณนั้น direct IG หากันและกันว่าแบบชอบแบบนี้อยากได้ครัวแบบนี้อยากได้พื้นแบบนี้อะไรเงี้ยผมชอบแบบนี้อะไรเงี้ยยังอยู่ในขั้นตอนของแบบการแบบ
อืม
ไอเดียหาแนวทางอะไรเงี้ยอยู่อาจจะเป็นไปได้นะในอนาคตนะเรื่องที่แบบ ชอบกระเบื้องแบบนั้นชอบสีพื้นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเท่าที่ส่งกันไปกันมาเท่าที่ดูไอเดียคือเราม
คล้ายีกัน
vision ตรงกันคนชอบแนวเดียวกันอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้อยากแบบอยู่แบบหรูหราอะไรแบบ แพงหลังใหญ่อะไรเงี้ยเอาแบบง่ายๆ